วันนี้ผมจะมาแนะนำปืนกลสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ เนื่องจากเกมนี้มีปืนหลากหลายรูปแบบมาก และการแต่งปืนที่ค่อนข้างละเอียดและยากพอสมควรสำหรับมือใหม่หลายๆคน ผมที่ผ่านการเล่นมาแล้วทุกรูปแบบของเกมนี้ และเล่นมาแล้วทุกปืนในทุกซีซั่น ผมจึงอยากจะแนะนำปืน 9 กระบอกนี้ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าปืนที่จะแนะนำในวันนี้จะเป็นปืนกล Assault Rifle ทุกกระบอกเลยนะครับ เพราะมันน่าจะเป็นปืนที่มือใหม่จับบ่อยที่สุดและเล่นง่ายที่สุดแล้ว และส่วนกระสุนผมจะยังไม่ได้แนะนำในคลิปนี้นะครับ เพราะกลัวว่าคลิปมันจะยาวและมันจะลึกเกินไปจนทำให้มือใหม่หลายๆคนนั้นงงได้ครับ โดยผมจะจัด tier ปืนตั้งแต่ราคาประหยัดจนมาถึงระดับแพงกันเลยนะครับ แต่ทุกกระบอกจะแต่งให้พอดีกับงบและยังคงใช้งานได้ดีจริง ไม่ใช่ว่าทุกกระบอกจะต้องแต่ง high top ไปซะทุกอย่างนะครับ ไม่อย่างนั้นทุกกระบอกก็ดีหมดนั่นแหละครับทุกคน และต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าสำหรับมือใหม่การหาเงินตอนเริ่มเล่นไม่ใช่เรื่องง่าย ปืนแค่ 1-2 แสนก็อาจจะแพงแล้วครับสำหรับใครหลายๆคน ผมจึงแต่งปืนนะครับในราคาที่จับต้องได้ทุกกระบอก และมีค่าสถานะในระดับที่ดี อีกทั้งถ้าเพื่อนๆชอบปืนนี้ก็สามารถลงทุนจัดเต็มได้ตามต้องการเลยครับ และทุกปืนที่ผมแนะนำผมจะดูเกณฑ์หลักๆเลยคืออัตราการลั่นหรือ fire rate และแรงยิงนะครับหรือ fire power จะใช้ 2 อย่างนี้เป็นหลักครับ และรองลงมาคือแรงถีบและค่าสถานะต่างๆ ที่ไล่ลงมา และปืนทุกกระบอกที่ผมจัดตารางมานี้นะครับจะเป็นความเห็นส่วนตัวของผม และค่าสถานะตามความจริงที่เกมระบุไว้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม โดย tier ปืนผมจะจัดไว้ 3 ระดับครับ มีตั้งแต่ tier ประหยัด tier ยอดนิยม และ tier สุลต่านคนรวย และก่อนจะไปเริ่มแต่งปืนกันนะครับ ผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะครับทุกคน
applemint เกม Top Up บริการเติมเกมออนไลน์ครบวงจร มีทั้ง Arena Breakout ทั้งใน PC และ Mobile การันตีราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยหายห่วงเพียงแค่ส่งเลข UID ภายในเกมให้แอดมินก็เติมได้แล้ว และยังมีบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น PUBG Free Fire ROV มีแอดมินคอยให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้ายันเที่ยงคืน เลือกชำระผ่านธนาคารได้ทุกค่าย หรือจะจ่ายผ่านบัตร TrueMoney ก็ง่ายเพียงปลายนิ้ว เติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง applemint รับเติมเกม แอดไลน์อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะจ๊ะ ก่อนเติมอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องzaNACKด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม
โดย tier ปืนผมจัดไว้ 3 ระดับครับ โดย tier ประหยัดในปืนแรกผมแนะนำปืนนี้เลยครับเอท31ที่เมื่อแต่งตามนี้นะครับใส่ปลายกระบอกยาวเราจะได้แรงยิงที่ high ซึ่งเป็นแรงยิงที่สูงที่สุดในเกมนี้แล้วครับ และ fire rate อยู่ที่ 650 โดยแม้ปืนนี้ครับจะมีแรงถีบที่เยอะแต่เมื่อเทียบกับแรงยิงและราคาที่แต่งตามนี้ โดยมีราคาอยู่ที่ 150,000 coin เท่านั้น และใช้แค่กระสุน 4 ปืนนี้ก็สามารถล้มช้างได้แล้วครับ ซึ่งปืนนี้จะเก่งในระยะใกล้ถึงกลางครับ และเราสามารถยิงแบบ auto ได้เลย เพราะปืนนี้แม้แรงถีบจะเยอะ แต่มีความแม่นยำอยู่ที่ 48 กันเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากนะครับในปืนราคานี้ทำให้เมื่อเรายิง auto นะครับถึงปืนจะดีดแต่ถ้าเราคุมได้มีโอกาสที่กระสุนจะจับกลุ่มกันมาก ปืนนี้ครับจึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับสายประหยัดกันเลยครับ ปืนที่ 2สำหรับสายประหยัดนั่นก็คือ MDR ซึ่งปืนนี้เป็นปืนที่เรียกได้ว่าสากลและยอดฮิตสุดๆครับ ไม่ว่าจะโหมดไหน map ไหนทุกคนก็เล่นกันด้วยราคาที่จับต้องได้ และมีแรงยิงในระดับ high อีกทั้ง fire rate ที่ 700 นัดต่อนาทีทำให้ปืนนี้ครับอยู่ในอันดับ 2 ที่ผมจะแนะนำให้มือใหม่ได้ลองใช้กัน โดยเมื่อแต่งตามผมนะครับราคาจะอยู่ที่ 180,000 เพียงเท่านั้น ถึงแม้ว่าปืนนี้จะมีแรงถีบแนวนอนที่สูงมากทำให้เวลายิงคุมปืนซ้ายขวาได้ยากกว่าปืนแรก แต่ด้วยความที่ทดแทนด้วยแรงถีบแนวตั้งที่ต่ำครับ และมีแรงยิงที่สูง เมื่อใช้กระสุนเลเวล 4 จึงเป็นเรื่องง่ายครับที่จะจัดการศัตรูเซต4และเซต5ได้ภายในเวลาไม่กี่วิ อีกทั้งของแต่งปืนนี้ครับที่ไม่มีให้แต่งเยอะ เป็นปืนที่เข้าใจง่ายครับและเข้าถึงง่ายด้วยราคา ผมจึงจัดให้ปืนนี้อยู่ในอันดับ 2 ของปืนสายประหยัดครับ และต่อมาอันดับ 1 ของสายประหยัดนั่นก็คือ RPK โดย RPK ครับจะเป็นปืนที่หลุดโผล่มาหน่อยเพราะว่าอยู่ในหมวดของปืนกลเบาหรือ Light Machine แต่ด้วยแรงยิงที่อยู่ในระดับ High ครับและมี fire rate ที่ 750 นัดต่อนาที อีกทั้งค่าสถานะต่างๆที่โคตรจะดี แรงถีบแนวตั้งและแนวนอนที่น้อยมากๆครับเมื่อเทียบกับปืนในราคาเดียวกันถือว่า RPK นั้นตอบโจทย์มากครับโดยราคาอยู่ที่ 200,000 โคเอนถ้าแต่งตามนี้นะ โดยปืนนี้ครับสามารถยิงได้ตั้งแต่ระยะใกล้ไปจนถึงระยะกลางค่อนไกลเลยนะครับแม้จะถูกมองว่าเป็นปืนที่มีกระสุนเบาในคลาสเดียวกัน แต่เมื่อเทียบกับค่าสถานะของปืนที่อยู่ในระดับที่นิ่ง เมื่อทำให้เรายิงโดนทุกนัด กระสุนที่ว่าเบานะครับก็สามารถจัดการคนได้ครับผม ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นปืนแรงกระสุนแรง แต่ถ้าเรายิงไม่โดนมันก็ไร้ค่าครับ ผมจึงจัดให้ปืนนี้อยู่ในอันดับหนึ่งของสายประหยัดกันเลยครับเพื่อนๆ Tier ต่อมาคือ tier ยอดนิยม เป็นปืนที่หลายคนใช้กันเยอะมากๆครับ และมีให้เห็นในทุกโหมดตึงๆนะครับ หรือในแม้กระทั่งโหมดทีวีสามแสงก็จะเห็นแทบทุกตา เพราะเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพมากครับ และมีราคาที่ย่อมเยา โดยเริ่มจากอันดับ 3 ครับ นั่นก็คือ AK12 ปืนที่มีข้อถกเถียงมากมายครับ ว่าสรุปมันดีกว่า RPK จริงไหม ทั้งๆที่ค่าสถานะของปืนนี้ด้อยกว่า RPK ด้วยซ้ำ ทั้งแรงยิง fire rate และการคุมปืน รวมถึงความแม่นยำครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเมื่อเรายิงจริงๆ ในปืน AK12 มันมี buff แฝงในปืนเลยครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่โคตรจะนิ่งนะ แม้ว่าความแม่นยำจะน้อยแรงถีบจะสูง แต่มันยิงดีมากๆครับ กระสุนจับกลุ่มกันดีสุดๆทำให้เราสามารถยิงปิดชีพศัตรูได้ในเวลาอันสั้น และหากลองยิงจริงๆนะครับ จะรู้เลยว่า AK12 นั้นยิง feel ดีกว่า RPK เยอะมากเลยครับ และการแต่งนี้คือการแต่งแบบงบประหยัดด้วยนะครับ ใช้งบอยู่ที่ 240,000 โคเอนแต่มันเป็น 240,000 โคเอนที่คุ้มค่ามากๆครับ เมื่อเราได้ลองยิงจริงๆ หากใครไม่เชื่อว่ามันดีนะครับ ผมแนะนำให้ไปลองยิงสักครั้ง และคุณจะรักมันเลยครับ AK12 เนี่ย อันดับที่ 2 ในสายยอดนิยมนั่นก็คือปืน AUG นั่นเองครับ โดยเจ้า AUG นี่มันคือ MDR ในเวอร์ชันอัปเกรดนั่นแหละครับ มีทั้งแรงยิงระดับสูงและ fire rate ที่ 750 นัดต่อนาที และมีความแม่นยำที่มาก แรงถีบที่โคตรน้อยทำให้ปืนนี้นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ ถ้าใครมีงบนะครับกระโดดข้าม MDR มาได้เลย ค่าตัวของปืนนี้นะครับอยู่ที่ 270,000 โคเอินเมื่อแต่งตามนี้นะครับ ใช้ของแต่งน้อยเข้าใจง่าย ใส่แค่ scope และปลายปืนก็ใช้ได้แล้วครับ และในซีซั่น3 จะมีแม็ก40 นัดมาด้วย บอกเลยว่าถูกใจมือใหม่แน่นอนครับทุกคน และอันดับหนึ่งของสายยอดนิยมในราคาย่อมเยาต้องยกให้เขาเลยครับ F2000 ลูกรักของ zaNACK เองครับ ถ้าคุณลองใช้ MDR และ AUG มาแล้ว แล้วคุณชอบ 2 กระบอกนั้น ผมบอกได้เลยครับว่าไม่มีทางที่คุณจะไม่ชอบ F2000 แน่นอน เพราะมันคือปืนที่อัปเกรดจาก 2 กระบอกนั้นมาแบบเหนือชั้น แม้แรงยิงจะอยู่ในระดับ mid high หรือค่อนข้างสูง แต่ fire rate ที่ให้มาครับ 850 นัดต่อนาทีในราคา 290,000 ผมบอกเลยครับว่าปืนนี้คือปืนที่ทำให้ใครหลายๆคนนั้นรวยมานักต่อนักแล้วครับ แรงถีบที่โคตรน้อยแถมยังเป็นปืนที่ยกไวมากๆด้วย และของแต่งเข้าใจง่ายครับ เหมือน AUG และ MDR บอกเลยครับว่า F2000 ลูกรักผม อาจจะเป็นปืนลูกรักของเพื่อนๆอีกคนก็ได้เช่นกันครับ และมาถึง tier สุดท้ายกันแล้วนะครับทุกคน tier สุลต่านสายประหยัด tier นี้คือสุดยอดปืนกลในเกม Arena Breakout Infinite แล้วครับ ไม่มีปืนไหนจะดีและ perfect เท่า 3 ปืนนี้แล้ว แม้ราคาจะแพงจนกระเป๋าฉีกแต่ผมบอกเลยว่าถ้าพวกคุณแต่งตามผม ราคาจะถูกลงเป็นอย่างมากครับ และได้ประสิทธิภาพแบบเต็มร้อยแน่นอน และ 3 ปืนนี้นะครับคือปืนยอดนิยมใน map สุดโหดอย่างทีวี300,000อีกด้วยครับ โดยเริ่มนะครับจากอันดับ 3 นั่นก็คือปืน AR57 ปืนนี้ครับ ถ้าแต่งตามนี้งบจะอยู่ที่ 270,000เองครับ และหลายคนคงงงใช่ไหมครับว่าทำไมมันถูกกว่า F2000 แต่ทำไมมันถึงได้อยู่ในระดับสูงของ list นี้ แม้ว่าค่าสถานะต่างๆจะเทียบกับ F2000 แล้วมันไม่ต่างกันเลยนะครับ แรงยิงเท่ากัน fire rate เท่ากัน แรงถีบใกล้เคียงกัน แต่ปืนนี้ครับมันมี buff แฝงมาอย่างหนึ่งนั่นก็คือการรวมกลุ่มของกระสุนครับ แม้ความแม่นยำของปืนนี้จะน้อยกว่า F2000 นะครับ แต่เวลายิงจริงกระสุนจะก่อกลุ่มกันมากกว่าครับ เหมือนอย่างที่ AK12 เป็นกับ RPK นั่นแหละครับ และปืนนี้มันเป็นปืนที่มี 850 fire rate ที่ค่อนข้างไว ความรู้สึกเวลายิงจริงปืนนี้จะเหมือนลูกออกไวกว่า F2000 ด้วยซ้ำครับ แต่นั่นมันเป็นแค่ความรู้สึกนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมนั้นยกให้ AR57 เหนือชั้นกว่า F2000 เลยนั่นก็คือของแต่งนั่นเองครับ F2000 นั้นมีข้อจำกัดที่ของแต่งที่น้อยกว่าทำให้ประสิทธิภาพถูกจำกัดไว้ แต่ AR57 ยิ่งคุณใช้มันจนชำนาญ คุณอาจจะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่จนทำให้มันเป็นสุดยอดปืนโปรดได้ในทันที หากเราแต่งปืนนี้เต็มรูปแบบผมบอกได้เลยครับว่าแรงดีดแทบไม่มียิงแบบบีมได้เลยครับทุกคน ผมจึงยกให้ AR57 อยู่ในอันดับ 3 ของ tier สุลต่านสายประหยัดที่มากประสิทธิภาพนั่นเองครับ และต่อมาคือปืนพระเจ้าของผมครับ ถ้าใครที่ดูช่องผมทุกคลิปหรือดูบ่อยๆก็จะรู้เลยครับว่าผมอวยปืนนี้จะจัดแม้จะถูก nerf มาแล้วหลายครั้ง แต่มันก็เป็นปืนพระเจ้าอยู่ดีด้วยแหละครับ นั่นก็คือปืน AEK ครับ AEK มีแรงยิงที่ปานกลาง fire rate ที่ 800 นัดต่อนาที มันน้อยกว่า AR57 ด้วยครับ แต่ปืนนี้เป็นหนึ่งในปืนที่ผู้เล่นระดับสูงใช้กันเยอะที่สุดครับ เนื่องด้วยกระสุนที่มีพลังทำลายล้างสูง แค่กระสุน 4 ครับ คุณก็สามารถล้มเซต6ได้ง่ายๆแล้ว และปืนนี้ครับยังมีแรงถีบที่ต่ำเมื่อยิงจริง กระสุนค่อนข้างจับกลุ่มกันพอสมควรครับ และมีระยะวางผลที่ไกลมากทำให้ปืนนี้ครับคือหนึ่งในปืนเทพของเกมนี้เลยในแผนที่ทีวีโหมด 300,000 ถ้าคุณไม่เจอปืนนี้ใน raid บอกเลยว่า raid นั้นมีแต่หนูท่อแน่นอนครับ เพราะปืนนี้คือปืนที่ pro player หรือผู้เล่นเคลียร์ map ใช้กันแทบจะเยอะที่สุดแล้วครับ โดยราคาครับ หากแต่งตามนี้จะอยู่ที่ 350,000 coin แต่หากมีงบผมบอกเลยนะครับว่าจัดเต็มมาเลยครับปืนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ปืนที่เป็นอันดับหนึ่งในเกมนี้ ปืนที่ผู้เล่นระดับสูงใช้กันเยอะที่สุด นักแข่งใช้กันมากที่สุด ปืนที่มีค่าสถานะที่ดีที่สุดในเกมนั่นก็คือ H416 นั่นเองครับ หากแต่งตามนี้นะครับ ปลายกระบอกยาวจะทำให้ได้แรงยิงแบบ high โดยมีค่าสินสอดอยู่ที่ 540,000 coin แค่นั้นครับ ที่ผมพูดว่าแค่นั้นเพราะว่านี่คือการแต่งแบบประหยัดที่สุดของ H416 หน้ายาวแล้วครับหากคุณเห็นพวกเซตโฮคนโหดวิ่งเคลียร์ map ตึงๆ และถ้าคุณยิงเขาได้นะครับ คุณจะเห็นเลยครับว่า H416 ของคนพวกนั้นกระบอกละเกือบล้านครับ ขั้นต่ำ700,000 แน่นอน โดยปืนนี้ครับเป็นปืนกลที่มี fire rate สูงที่สุดในเกมนะครับ 900 นัดต่อนาที หากใส่หน้ายาวครับจะมีแรงยิงระดับ high และมีแรงถีบที่ต่ำมาก สามารถยิง beam ได้เลยครับ แต่ปืนนี้นะครับจำเป็นต้องใช้แม็ก 60 เท่านั้น อันนี้คือคำเตือนเลยนะครับ เพราะว่าปืนนี้มันลั่นไวมาก หากใช้แม็ก 30 นัด ผมบอกเลยว่าไม่พอแน่นอนครับ แม็ก 60 จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของปืนนี้ครับ แม้ราคาจะเฉียดแสนแล้วก็ตามนะตอน1แม็ก แต่ทุกคนที่ยังใช้นะครับก็คงใช้แม็ก 60 อยู่ดีครับ และนี่คือปืนที่ปลิดชีพศัตรูได้ดีและไวที่สุดในเกมนี้แล้วครับ ไม่มีปืนไหนจะดีไปกว่านี้อีกแล้วนะ หากคุณเล่นและคุณชอบมัน ลองสักครั้งเถอะครับ แต่งแบบเต็มๆนะ คุณจะรู้เลยว่าการยิง beam คืออะไร ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัด tier ปืนแนะนำสำหรับมือใหม่ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาในคลิปอาจจะมีคลาดเคลื่อนได้เนื่องจากราคาผันผวนในตลาด และย้ำอีกครั้งนะครับว่า tier list ที่จัดมานี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆครับจากประสบการณ์เล่นมา 1 ปีเต็ม สุดท้ายนี้เรื่องปืนมันคือรสนิยมความชอบของแต่ละคนครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก ใครจะแต่งยังไงก็ได้ แต่ผมทำคลิปนี้มาเพื่อมือใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ครับ และยังไม่มีชั่วโมงการบินในเกมนี้ให้เข้าใจได้แบบง่ายๆ และเพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนในการประกอบการตัดสินใจครับ และถ้ามีคนถามว่า อ้าว แล้ว M4A1 ล่ะอยู่ไหน ผมบอกได้เลยครับว่าปืนนั้นมันอยู่นอก tier เหล่านี้ครับ ปืน M4 คือปืนที่ทุกคนรู้จักคุ้นชินกับมันในเกือบจะทุกเกมยิงปืนแล้วครับ ใครเล่นแรกๆก็ M4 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 ทั้งนั้น ผมจึงไม่จัดอันดับให้ครับ เพราะมันคือ basic ของทุกคนแล้วปืนนั้น แต่ก้าปืนที่ผมแนะนำมานี้ครับ น้อยเกมที่จะมีให้เล่นและมีให้เห็นครับ และอีกอย่างหนึ่งนะ M4 นั้นนะถ้าจะให้แต่งแบบดีๆนะครับ มันแพงมากๆ คือถ้าจะแต่งแบบ M4 ประหยัดงบไม่เกิน 200,000 นะ ผมบอกเลยว่ายิงไม่ได้แน่นอนนะ โคตรดีดโคตรถีบเลยนะครับ แต่ถ้าจะแต่งดีๆนะครับ งบ 3-4 แสน ผมก็แนะนำให้เล่นปืนใน list นี้ดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยล่ะครับ เพื่อมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ด้วยกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ขอบคุณครับผม